สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม War Thunder นะครับในครั้งนี้นะครับก็รถถัง Maus นะครับก็จะกลับมาให้วิจัยนะครับทุกๆวันเกิด War Thunder นะครับ1ปีมีครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครไม่ทันก็มารอได้นะครับผมซึ่ง เงื่อนไขก็ง่ายๆครับขอแค่คุณสามารถวิจัยยานพาหนะเยอรมันแรง5ได้นะครับผมคุณก็สามารถวิจัยตัวรถถัง Maus ได้นะครับเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับให้คุณวิจัยถ้าเข้ามาให้วิจัยก็ไม่ต้องรีบวิจัยจนเสร็จก็ได้นะครับขอแค่คุณวิจัยไว้สัก1ค่าวิจัยก็ได้นะครับพอจบกิจกรรมไปเนี่ยมันก็ยังสามารถวิจัยต่อได้นะครับผมโอเคในเมื่อพี่ใหญ่จะกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันหน่อยนะครับผมจะเป็นอย่างไรกับตัวรถถัง Maus คันนี้ครับ โอเค โอฟ ISC ปืนเราพัง โอ้ nice <laughs> BMP ยิงไป ซ่อมปืนกันครับ เสียงรถตรงนี้ IS6 ไม่ทัน อันนี้ โอเค อีที ทำ mission โอเค ได้ exit up โอ้โห โหลดโอเค จิบเต็น ไอเซนจูเลียนเนี่ยเซนจูเลียน Mark 10ทำ mission เราพังนะแต่ยังมีเสียงรถ M103 ซะด้วย โอเค ล็อกได้ โหลดเสร็จซ่อมเสร็จพอดีครับ M163 ไม่เข้า โอเคได้แท็ก gunner เราตาย โอ้ nice EMP เอามาเดอร์ยิงช่วยอยู่นะครับ โหลด โอเค เดี๋ยววิ่งเข้าไป B ครับ บนรถเหลือ3คนเดี๋ยวไปรักษาตรง B เพื่อนเราน่าจะยึดเสร็จพอดี มีรถตรงนี้ฮะS6 พังไป เราเจอ 8.7 นะ <laughs> ก็ ลูกเข็มอ่ะนะ ทั้ง Heat FS เยอะแยะไปหมดฮะ 120 ดีนะมันไม่ยิง โอ้เฮลิคอปเตอร์ โอเค รักษาบนรถแล้ว ลุยต่อ อ้าวไม่มา วิ่งไปแล้วฮะโอ๊ย เตา เอาเรียบร้อยทีก็ฮะ เจอฮีท FS อะอยู่ยากครับ เฮลิคอปเตอร์ โอเค เจ็ค เอ้าได้คิวด้วย <laughs> เพื่อนเรายังถูกยิงอยู่นะ ด้านหน้า โอเค T55 โอ้โอ้โอ้เฮลิคอปเตอร์ แซมเอ้ยไม่ใช่แซม SPA น่าจะเป็น Markman ที่เป็น Markman BMP โอเค เจาะเข้านิดนึง อ่ะเรียบร้อย เป็น Markman มีเฮลิคอปเตอร์ตรงนู้น เอา โอเค ปืน75เราพังครับแต่ยัง บล็อกได้อยู่ อ่ะเราก็ตาย ยิงไป8แล้วเหรอ อ๋ออีกนิดเดียวก็ได้นิวเคลียร์แล้วแต่คงไม่ทันแล้วแหละฮะเกมจบก่อน อีก300 point ก็ได้นิวเคลียร์แล้ว T44 โอเควัดระยะ 1,200 เรียบร้อย กระสุน88วิ่งเร็วดิ ตรงนู้น แต่มวลมันน้อยนะกระสุน88 750โอ้โห ยิงฉลับไปอีกมุมเลย <laughs> ผมยิงไปแล้วมันฉลับไปทางขวา ET ตรงนู้น BMP โอเค โอ้โห โดนถังน้ำมัน เหลือกระสุน 88 อยู่1นัด 1,200โอ้โห ไปเร็วเกิน รถ
The enemy has captured most of the strategic zones.
อ่ะแดกซิต ET โอเคบอกได้ครับ เรียบร้อย หลังบ้าน น่าจะซ่อมเสร็จพอดี75โอเคตกใกล้ได้75นี่แหละยิงสโมกมาแล้วด้านหน้าเราโอ้โหเฟอร์ดินานด์ระวังด้านข้างนะพวกโอเคมุมนี้หลังบ้านโอเคสามมัวโอเคยึด A ยึด C เรียบร้อยฮะ S2 เสียงรถมาอีกคันครับเยอะมากเลยตรง B นั่นไงโอเคยิงก่อนเรียบร้อยโอ้ P34 เขาไม่สนโลกเลยฮะ เรียบร้อย โอ้โหด้านล่างอีกฮะ นู่นนู่นนู่นวิ่งไปตรง A C โดนยึด P44 900 Nice มาแล้วครับ สามมัว โอเคบอกได้ โดนเกราะสโมก มันยิงเราเข้าอยู่นะ เอว โอเคเกือบ โหมีคัน ไม่หยุดไม่หย่อนเสียงรถมาอีกแล้วฮะ IS2 P44 เครื่องบิน เรียบร้อย โอเค M42 M4A2 R ส่งคืน ส่งคืนอีกนัด ดูเหมือนจะ ฝั่งเราจะเข้าไปยึดฐานกันไม่ได้เลย มันจะแพ้ละ อยู่ไหนจ๊ะ โอเค วัดระยะสักครู่ 1,500 1,050 โอ้ยต่ำไป เพิ่มอีกเป็น 1,100 น่าจะโดน อีกนัดสิ ต้นไม้บัง <laughs> ฉลับ โอเคครับ ก็ยิงไป 11 คัน T92 โอเค 74อ่ะเพื่อนเรากำลังยึดอยู่ BTR ไม่ใช่ BTR EBR รถฝรั่งเศส โอ้ nice bomb แต่ยังมีเสียงรถอยู่นะครับตรงนี้ หลังบ้าน นี่ ขออนุญาตหมุนตัวรถแป๊บหนึ่ง โอเค T92 รีโหลดก่อน เสียงรถอยู่หลังบ้านตรงนี้ โอเค บอกได้ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ยิงมาแต่ตรงนู้น แถวป่า โอเค เจอละ วัดระยะรอละ550เรียบร้อย T92 โอเค ปรับสุดเล็งตำแหน่งเดิม ดันต่อครับ เอาฟังชัดๆนะ อ๋อ ตรงนี้ โอเค ใช่ นี่ไง กอเปี้ยนครับ M56 รถเขายิ่งแรงนะ ยังมีเสียงรถอยู่ตรงนี้ ต้องหามุม โผล่ไปโจมตี ไม่ทันก็ยังอยู่ โอ้โห ไม่อยู่ละ รถเสร็จ M47 โอเค nice thank you ไม่ทัน ก็อยู่ตรงนี้ thank you มา M47 โอเค เรียบร้อย จักไทเกอร์ยิงให้แล้วนะ
Another zone captured, we have the advantage.
โอ้โห ตอนนี้ชนะแบบสบายเลย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย ชิวๆ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับหนูยักษ์ 180 ตันนะครับผม ก็ถ้าหากใครที่ไม่มี Maus นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเงื่อนไขก็ง่ายๆครับ แค่ปลดล็อกยานพาหนะแรง 5 เยอรมันนะครับ คุณก็สามารถวิจัยตัวรถถัง Maus ได้แล้วนะครับผม 1 ปีมีหนครับ ก็วิจัยมาเก็บสะสมก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นจะต้องวิจัยจนครบ คะแนนค่าวิจัยจนเต็มนะครับ ก็วิจัยไปแค่ 1 ค่าวิจัยก็ได้ แล้วก็พอพ้นกิจกรรมไปก็คุณก็สามารถมาวิจัยต่อได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรถถัง Maus นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ งั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ